บา นี้ นะ พุทธองค์เพิ่นได้ทำในข้อสิบเอ็ดโน เว้าว่า ลายเห็นมาตั้งแต่กี้ เพิ่นไข่สีเพิ่นมาสีดอกเก้าไข่ ฝันเห็นคนเอาไม้บักใหญ่ขันมาพายราคาไหลเป็นแสนแก่นจันนันนอเจ้า ไปเปลี่ยนเอาเบิดเกี้ยงได้มาเพียงเปียงเนาเนาศาสนาสีเสื่อมเศร้าไปหน้านั้นบ่ดี เพียกสู่สงจังสีกะพีดหีดคล้องสงสีไปลงมัวเมาบ่เฮ็ดน้ำคือตอนต้น นะ บ่เห็นผลพระธรรมขอคือคำสอนพระองค์ว่าแก่นจันทร์ของมีค่าเปรียบเหมือนธรรมะเจ้า เอามาเว้าดอกเพื่อเรียนดอกเพื่อเรียน นะ ข้อนี้ยังบ่เพียนเบาแต่บ่อนมีความหมายข้อสิบสองผู้โทษท้ายเรื่องฝันพระว่าแจ้งแสดงในหัวข้อความฝันอันบอกเราฝันกะโหลกน้ำเต่าขั้นจมน้ำได้จังได้ดอกพอยมดอกเมีย ฝันนี้ขอบอกไว้ว่าผู้ใหญ่บ่เปลี่ยนธรรมทางผู้นำบ่เห็นละเหตุผลบ่มีพร้อม แม่นไผมีท้องยอมจังดีดอมโนผู้ใหญ่ผู้ใดทุกข์ยากให้ทำดีได้ก็บ่ดี มันเป็นไปจังสีอยู่ในโลกเมืองมนุษย์ผู้เป็นธรรมที่สุดคือผู้มีน้องเงินก่อน นะ ผู้ใดจนอย่าบังถอนแสนสิวอนก็คือเก่าผู้ใดดีคือน้ำเต่าบ่นางเม่นกะเม่นจมฮะข้อสิบสามก็ได้ขึ้นกราบกรมทุนเราก็คือกันองค์พระเสนที่โกศลฝันกะเปลี่ยนไปโนหลายเรื่อง นะเป็นเครื่องเครื่องอยู่ในคอคือความฝันเอ้ยบ่ฮู้หอมพุทธเจ้าก็หากพร้อมไข่สีดอกกล่าวมา เมื่อคืนนี้นั่นหน้าพญาใหญ่พระเศียรฝันฝันว่าหินศิลาสิลองมาคันในน้ำนะเหลียวเมืองขวางทางขามตามนาทีก้อนบักใหญ่ ก้อนใหญ่ ใหญ่ โอ้ยสร้างบ่จมโนอยู่ไรหินนั่นหากแม่นฟูพุทธองค์ผู้ทำนายบอกทันทีบอกว่ามีความหมายบอกว่าความหมายมีขันดังท้ายมาแล้ว คือกันกับไข่ขอสิบสองโนบ่ผิดเบกคำเว้าผู้ใหญ่นั้นดีให้กะบ่จมนะ คำเว้าผู้น้อยลมสินักหน่วงกะแสนเบาเขาเบาฟังสิเปลี่ยนหลังใส่เฮาพร้อมความดีงามมันกอมซ้อมเมืองไปเด้อ บาดโลกเสือ ความสัวใส่ซองเหลือมโอ้ยเมืองบ้านสิตำลงสิตำลง นี่ละโนพอโน เราขอได้ได้ก็ฟังเลวยังแนวขอสิบสี่พญาฝันจังสี ผู้โท เจ้า สิก้าวจาสันดอกนา สถา สัทธา โยม โอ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  โอ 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 เอ็นนอ